เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่าโรงฆ่าสัตว์นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับน้องชายของผมเองทั้งสองคนนะฮะก็คือเบนเทนแล้วก็ออนหนึ่งห้าเก้าเฮดนะฮะเด็กกระโปรงข้างบ้านผมเองนะฮะ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมวันนี้เรามากันสามคนนะฮะเราก็เข้าห้องสามคนนะฮะมา
Why is this meat so tough? What did you feed it?
Those hitchhikers from last week.
Well, looky here! Finally awake!
อะไรเนี่ย
I was beginning to think you were dead!
เหมือนเราจะโดนจับมาใช่ไหม
Welcome to Cottonwood Farm! I'm Jackson!
What's up with this one's face?
William! What did I say about showing some respect when we have guests?
โอ้โหโยนมีดปาด หน้ากูเลยนะ
You're acting like a damn fool, Jackson.
เมื่อกี้เนี่ย แล้วหมูนี่คืออะไร
You were brought here tonight for a special reason.
เนี่ย
The Lord wants us to show everyone our gift.
ขานี่มันไม่ใช่ขาหมูเนี่ย
And we cannot disappoint the Lord.
เขาจะทำอะไรกับหมู
This little piggy was very naughty,
อ่ะเหมือนจะเอาหัวใจ นะหัวใจยัดเข้าไปใน
getting loose and scaring you out there on the road.
ตัวหมูนะ
But don't worry, he's getting a brand new home.
แล้วหมูก็ขยับ อันนี้มันเหมือนแขนคนเลยนะ โอ้โหหมูมันลุกขึ้นมาแล้ว หุ่นยนต์หมูปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ผมจะโดนหมูเซ็ตหย่อใช่ไหมเฮ้ย
Well,
อันนี้มันไม่ใช่หมูธรรมดา
I've got a pig to catch.
เหมือนว่าเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ระวังหมูตัวเมื่อกี้
อ่า ใหญ่
นี่คืออะไรอ่ะ
หมูตุย
อุ้ย แมงมุม โอ้โห
เราต้องหาอะไร ไปใส่ตรงนั้น
เราต้องหาของเข้าไปใส่ในนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไรชุดปฐมพยาบาลนะผมเจอยาแล้วอย่างหนึ่ง ก็คือเราก็จะเอาไอเหมือนแขนใช่ไหม แขนหรืออะไรเนี่ย
มันมันเป็นเหมือนขนมปังหรือเปล่า
อ่าเหมือนขนมปังเอาใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าไปโดนปุ่มแล้วทำให้ประตูเปิดใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้นนะ แล้วเราก็จะออกไปข้างนอกนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีหมูนะ หมูแบบประหลาดมาก เขาปล่อยออกมาข้างนอกนะ แล้วก็พวกนั้นก็เดินตามหมูออกไปนะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีบางอย่างนะ ที่หายไปจากที่นี่ เดี๋ยวเราปิดประตูตรงนี้ไว้
เราต้องสำรวจทีละห้องก่อนนะฮะ
โอ้ มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะมีชุดปฐมพยาบาล
รูปปั้นแมว
อะไรเนี่ย แมวอยู่ในโถขี้นะฮะ แล้วก็มีกบ
Nope.
เราต้องสำรวจทุกอย่างเอ้ยทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว แมวติดขี้นะฮะ เฮ้ย มีโทรทัศน์ หรือว่าเราต้องเอาไอ้พวกนี้ไปวางตามจุด
แมวนก
อ๋อเออใช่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 
ต้องวางตามจุดแน่นอนเลย
เราต้องเอาไปวางตามจุดที่โทรทัศน์บอกนะ
เหลือนกเหลือนก
อันนี้เป็นแจกัน
ตอนนี้ผม มีแมวกับนก
แมวกับนก
ใช่ ตอนนี้ผมมีแมวกับนก
นกอยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค
ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหมชักนกไม่ก็แมว
โอเค อันนี้คือนกนะ นก เอานกมาวางไว้ตรงนี้
อันนี้ดูก่อนดูก่อน
ถูกไหมเนี่ย
แมว
อ่า ใช่ใช่
แมวตามมาแมวตามมา
อ่าโอเค
ตามมาตามมา
แมว ตรงไหนอ่ะ
เดินเดินกลับเดินกลับเดินกลับ
อ๋อ ต้องเดินย้อนกลับมานะฮะ
นี่ไง
ตรงนี้
โอเค
อ่า โอเค เอาแมวมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวลองกลับไปที่เดิมก่อนนะ
มันมีอีก
เหมือนเราจะต้องไปดูทีวีต่อใช่ไหม
เรือม้านะฮะ
แล้ว แล้วม้าอยู่ไหนอะ
ต้องเดินไปข้างหน้าเลยมั้ง
ต้องหาม้า แล้วก็เอาแมวไปวาง อีกที่หนึ่ง
โอเค let's go
ห้องนี้ อ๋อ ก็ทะลุกัน
เออเออ
เฮ้ย เดี๋ยว หมู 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 หมู
วิ่ง
เข้ามาก่อนเข้ามา
เข้าห้อง
เข้ามา เข้ามา
หาห้อง หาห้อง หาห้องซ่อน
เข้า
ปิดประตูด้วย
เข้ามา เข้ามา
เขามามั้ง
ปิด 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 ปิด
อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้โห
ไปมันเปิดได้ มันเปิดได้
เดี๋ยวนะ ขังไว้ ขังไว้ ขังไว้นี่
หนีหนีหนีไปห้อง ไปห้องแรกที่
อ่อนรอดไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่รอด
เข้าน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำ
อ่อนไม่รอดอะ
เข้าห้องน้ำ
ตอนนี้อ่อนตุยไปแล้วครับ
อยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อน
โอ้โห
เราสามารถเอาไอ้นี่ทุบหัวมันได้ปะ
เอาไม้กวาดไปฟาดมัน
คุณอยู่ในนี่นะ ไปเช็ค
ตามหากุญแจไปเปิดประตูภารกิจ
เหมือนมันจะไปแล้ว หากุญแจไปเปิดประตู แล้วบ้านมันแคบมากเลย แล้วหมูตัวอย่างใหญ่ หมูอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกลับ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 
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ผมโดนหมูเซ็ต ยอ
Let's go let's go burn
โดด
ไม่นะ ไม่ หมูกัดผม <laughs> ผมโดนหมูกัด เออ หมูกัด อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ค่าฟื้นคืนชีพลงมาแล้ว
โอเคมาตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วทุกคน อุ้ยหมู
ไอ้หมู
หมูอยู่นี่
ว้า
ใจเย็น
โอ้อาร์มโดนหมูเซ็ตยอไปแล้ว
อย่างมึงแน่ ถ้ากูรอดกูย่างหมูกิน
ตอนนี้ผมอยู่กับอ่อนนะฮะ
มันอยู่ในห้องน้ำ
อ่อนกำลังทำอะไรไม่รู้นะตอนนี้
มันอยู่ในห้องน้ำ
กำลังศึกษา
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออยินเออพิซซ่าแพนเค้กยังสักอย่าง
เดี๋ยวนะ อ๋อ เหมือนจะเป็น อาหาร กินแล้วกัน หิว เหมือนเราจะต้องหาที่วาง
ผมผมมีแมว
รูปปั้นแมวนะ แล้วก็
You
ม้านะ หาม้า
best you
รูปปั้นม้านะครับ
over
เหมือนเราต้องจุกนะฮะ ส่วนใหญ่
ใช่ เราต้อง โอ้โห มัน มันอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆนะ ค่อยๆ
ผมไม่ค่อยในจังหวะนี้ ผมวิ่งฮะผม
ไม่นะ โอ้ยชิบหายแล้ว
ผมจะเอาแมวไปวาง แมว แมว แมวไม่กินข้าว
ชิบหายแล้วผมโดนหมูเซ็ตยอครับ
ในเช้า
เข้ามานี่ครับ แอบในตู้เสื้อผ้า
อ่อนหมูอยู่ทางนั้น
อุ้ย เข้ามาในตู้เสื้อผ้า เจอม้าฮะ
หมูอยู่ทางนั้นอ่อน
แฮะ
แล้วผมเข้าห้องน้ำ มันเปิดประตูได้ ไม่ หมูอย่า เหี้ย
กูตามใคร
หมูอยู่กับผมเนี่ย
เดสล็อก
ตอนนี้ผมอยู่ใน
เดสล็อก
เออ
บุหรี่เอาไปทำอะไร
ตอนนี้อาร์มอยู่ในตู้เสื้อผ้านะฮะ แล้วอาร์มเจอมาแล้วนะ ตอนนี้ผมโดนหมูเซตหยอไปรอบที่สองแล้วนะครับ
พาย่างหมูฮะจบแมปนี้
ไปเจอใครวะนั่นน่ะ
เออน่ะ
อ๋อนไม่ทำอะไรเลยเหรอเนี่ย
สองหน่อยสองให้หน่อย
แหลกแหลกแหลก
มันมัน
มันมา
กำลังมา
กำลังเดินไป
ตอนนี้มันมาแล้ว
ผมจะคอยดูคุณอ่อนโดนกินนะฮะ
เราจะทำสิ่งที่เรียกว่ายูเซนโวกันนะ
<laughs> อยู่เซนโวตอนนี้ไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนนะ เหมือนว่าโอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิปหายแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปหาแล้วไปหาแล้ว
ช่วยกูด้วย
ปิดตู้ เราต้องลงไปข้างล่างให้ได้นะฮะ
ต้องต้องต้องวางสัตว์ให้ถูก
วิ่งฮะจังหวะนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้นวิ่งโอเคหมูอยู่ห้องกลางมันกินอะไรอยู่ไม่รู้วิ่งวิ่ง
โอเค
วิ่ง
แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย
ผมเอาม้าไปวางแป๊บหนึ่ง
มารออยู่ที่ประตูแล้วต้องวางให้ครบ
อ๋อ เราต้องเอาม้ามาวางตรงนี้ก่อน
Let's go
ปึ๊บ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครบยังเนี่ย
แล้ว
ครบแล้ว
ยังไงต่อ
ทำให้ถูกระวัง
ชิปหายแล้ว
เออเอามันมันมันตัน
แล้วจะออกไปยังไงวะเนี่ย ออก ออกไปไม่ได้ ผมโดนหมูฆ่าตุยรอบที่สาม
เราอาจจะวางผิดก็ได้
ไม่พีดผมดูมาจากโทรทัศน์ อ๋ออยู่นี่กุญกุญแจกูได้แล้ว
โอเค in the key ใช้กุญแจเพื่อเปิดประตู
เจอกู
พร้อมไหมอยู่หน้านี้เลย
Let's go ตืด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 
มา
ไปแล้วอ้ำไปหามึงแล้ว
กลัวทำไมมันมันเปิดยังไงวะ
เชิญท่านออกไปก่อนเลย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เจอกุญแจ
ประตูเปิดได้แล้วเร็วทุกคนลงมา
กูตีนอยู่
เราจะลงไปยังไงวะหมูมันอยู่นี่เนี่ย
คุณวิ่งมาเลย
ห้องนี้ใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องไหนอะ
มันวิ่งตามหลังคุณมาเร็วเร็ว
สุดมันมาแล้วสุดมาเลย
ชิปหายแล้ว
เร็วเร็ว
เดินสุดมาเลย
นี่ปิดประตู
โอเค
เออมันมันจะไม่ลงมาแล้วมันกาก
โอเค
ลงบันไดไม่เป็น
เคมีมีพัดลมมีทีวี
ขามันยาวไง มันโยงเย่งอ่ะ
ปืนพกสวย
อุ้ยมีปืนด้วยวะ
ใส่กระสุนพร้อมบรรจุ รองเท้าไปทำประโยชน์อะไรได้ตอนเนี้ย
แล้วคือเราต้องทำอะไรฮะตอนนี้
โอ้ แต่ผมไม่มีกระสุนปืนอ่ะ
กระสุนกับผมมีห้านัด
นี่ไง
กระสุนปืนตรงไหนอ่ะ
มันให้อะไรสักอย่าง ไอออนออน
ผมไม่มี กระสุน
follow me come on
Into the house with the spider key
อันนี้ก็คือให้เราซื้อ ของได้
spider key กุญแจแมงมุม เราต้องการกุญแจแมงมุม
เรา กุญแจแมงมุมเหรอ
เราต้องทำอะไร
ไม่รู้ว่ะ
หาตามหากุญแจ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราต้องตามหากุญแจนะ ในนี้อาจจะมีอะไรคอยเซ็ตหยอเอ้ย ผมได้กระสุนปืนแล้ว
ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย
เราต้องหากุญแจแมงมุมแล้วก็ออกจากบ้านนะฮะ
เอ้ย เดี๋ยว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 
เจออะไร
เหมือน เหมือนหมาป่าที่มีฟันเยอะ
กลัวทำไม
หมูป่า
ๆ เนี่ยมันเดินเข้ามาตรงนี้แหละ
แล้วมันออกได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
มันหายตัวได้ใช่ไหม
จะมีตัดกอง กล่องมีดมีดกล่อง
อันนี้กล่องอันนี้มันล็อก
อุ้ยเหรียญอีกแล้ว
กล่องเหลืองๆเนี่ยเขียวๆเนี่ยมันล็อก
ฉันคิดว่า
นี่ไง
สิ่งนี้จริง
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อห้องห้องนี้มันล็อกนี่หว่า ในตู้เย็นโอ้โหมีไส้อั่วนะ <laughs> บ้านหลังนี้เขาชอบกินซอยจุนะเอ่ออันนี้บอกว่า
ๆมีเซลล์ กระสุน
ปอลอเข็มชั่วโมงติดอยู่ที่สิบ
อ๋อ
เป็นความหมายที่เราต้องไปแกะ
รู้แล้วผมได้อะไรมาใหม่
อะไร
ผมได้เป็นไอ้เข็มนาฬิกา
เข็มนาฬิกา
ใช่
ไหน
ผมไปจิกมา
เฮ้ยเข็มนาฬิกามานี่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 
ไหน
ตรงตรงนี้มีนาฬิกาอยู่มานี่มานี่
กำลังวิ่ง
ตรงเดิมตรงเดิมห้องเดิมห้องเดิม ห้องไอ้นาฬิกา
เห็นแล้วละ
ตรงนี้เนี่ย
อ๋อนาฬิกาไอ้นี่
โอเคเรียบร้อย
ใส่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วทำไงต่อ
ผมมีปืน
ผมก็มีปืน
Nope. เหมือนกัน
<laughs>
โอเค
ไปหนึ่ง ปิด the door out of
เหมือนเราจะต้อง ฆ่ามันใช่ไหม
เหมือนเราต้องออกแล้วก็ตามหา spider key
อ่าตามหา spider key กุญแจแมงมุม
ต้องออกจากที่นี่
เออแล้วอ๋อนี่ไงประตูแมงมุม มันล็อกก็คือมันจะมีไอ้กล่องเขียวๆอยู่อีกห้องนึงแต่ว่ามันล็อก
ไอ้ล็อก เราต้องใช้กุญแจเพื่อปลดล็อกกล่องแล้วเอากล่องมาปลดล็อกอันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะกล่องมันอยู่ไหนวะ มันน่าจะอยู่ห้อง
ห้องเมื่อกี้เลย
ไอ
ห้องแรก
ห้องเอ่อห้องเนี่ยที่ผมมากับเบนเทนนะ ที่มาเจอไอ้
นี่หรือเปล่า
ปีศาจอะ เออนี่แหละไอ้กล่องนี่แหละเรายิงให้มันพังได้ไหม ไม่ได้
ไปลึก
เหมือนว่าเราต้องหากุญแจมาเปิดอันนี้นะ
แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บได้ละ
อ่าโอเคตอนนี้ออนแก้ได้แล้ว
ได้ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
โอเคตอนนี้เรามีกุญแจ กุญแจเอ่อนี่ที่เอ้ยมันตาย
เอาหมูตาย
เฮ้ยหมูตายหมูตายครับ
สัว มาห้องแรกมาห้องแรก มันมีอันนึงล็อกอยู่หรือเปล่า
โอเคตอนนี้หมูตายแล้ว
สำรวจทุกห้องเลย หน่อยชั้นสองมีห้องล็อกอยู่
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว
Sorry, dude.
ว้าว
I thought you were one of the brothers for a second there.
อะไรเนี่ย
Dude, you have no idea how good it feels to see another person's
คุณอยู่ไหน
อยู่ชั้นล่างที่มีกล่องเหลืองๆอ่ะ
face. Listen,
อ๋อ
มันให้มาเปิด ตรงนี้
I'm in the same situation as you right now, dude.
อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคนสวนของบ้านหลังนี้ใช่ไหม
We don't have a lot of time. I saw the brothers with the key not too long ago.
Well, I'd say the pig was a big success.
เอ่อเหมือนอุ้ยอะไรอ่ะ
You really should trust my ideas more often.
อุ้ยเดี๋ยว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 เหมือนเขา จะได้ยินนะ
You weren't the one that had to catch it.
ระวังหน่อยมันพวกมันอยู่ที่ นี่
Did you find that other guy?
Is more of
The dumb one with the baseball cap?
อุ้ยไปเร็ว ปวดแล้วเว้ย
He got away. I noticed the clock's been open, so they've gotten this far.
เหมือนเขากำลังคุยกันอยู่
But don't worry,
บา
he'll turn up eventually.
อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหโดนตัดมือเลยเหรอ เขาโดนตัดมือเลยเหรอ โอ้โห ชิบหายแล้ว ในนี้คือที่ที่สองคนนั้นอยู่ โอ้โห สกปรกมากเลย ตรงนี้มันล็อก โอ้โห พวกนี้อันตรายมาก คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนคราบอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย เสียเสียงอะไรเนี่ย
โอ้โอ้ยวัววัวมีสอง
วัวเหรอ
วัว
มันคือวัวเหรอ
วัวปีศาจ
ชิบหายแล้ว โอ้โห อ่อนโดนกินไปแล้ว อ่อนโดนเซตหยอไปแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ปิดปิด
หรือว่าอาจจะต้องหมุนให้แบบตรงตามที่มันต้องการ แก้ puzzle
อันนี้คือซุปไก่ เขาบอกว่าในตอนเช้าสิงโตมองไม่เห็นทางทิศตะวันออก
ตามตรงนี้เลย
ซึ่งมีดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้า และในช่วงบ่ายสิงโตจะเดินไปทางเหนือริมฝั่งแม่น้ำโดยหวังว่าจะได้กินอาหารก่อนค่ำ ในตอนเย็นสิงโตมุ่งหน้าไปทางทิศใต้เพื่อหาสถานที่พักผ่อนในแสงจันทร์ ตอนเช้าทิศตะวันออก ตอนบ่าย ทิศเหนือ ตอนเย็น ไปทางทิศใต้ เหมือนเราจะต้องจำอันนี้นะเอ้ย
ระวังเรื่องวัวด้วยมันดักเลยอะ
ประตู ประตูเปิดเอง
ผมไม่สามารถช่วยคุณ
ชิบหายแล้ว นี่ไง นี่ไง ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ผมโดนวัวกินครับตอนนี้
มันมีสองตัวมันมีสองตัว
เฮ้ย กูรอดว่ะ ชิบหายแล้ว
โว้ยรอดีละมันไม่ได้มีตัวเดียว
มา มันมีสองตัวเหรอ
ใช่
เราต้องไปขวา ขวาปั๊บ แล้วก็ไปเหนือ
เหนือ
เหนือแล้วก็ไปใต้ เหนือ อ่า เหนือ แล้วก็ใต้ โอเค เรียบร้อย มีอะไร
เปิดแล้วดิ
มี เอ่อ อะไรอะเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง มันก็คือพลิกล็อกนะฮะ เหมือนเราจะต้องเอา
เอาไว้สะดอกก่อน
ไปเปิดอะไรสักอย่าง
เปิดกล่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนเราจะต้องเอาไปเปิด เอ่อ กล่องเหลืองๆ ปุ๊บอ่า
อ่า
นี่ไง เรียบร้อย มีอะไรเนี่ย อาหารกระป๋อง มีซุปไก่
อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัวมันอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
มีซุปไก่แค่นี้เนี่ยนะ
มันอยู่ใกล้ๆท่านระวังเลย
โอ้โห ชิบหายเอ้ย
สองตัวเลยจะสู้ไงเนี่ย
อันนี้ล็อก แล้วต้องทำไงต่อวะเนี่ย
โอ้โหมาเมีย
พระเจ้าช่วย โอ้โห พี่ชาย
เดี๋ยวอยู่กับคุณนะอยู่ ผมอีกหนึ่ง ได้อยู่กับผมอีกสองสามเลยเหรอ
เอาดี
เดี๋ยว
ตัวนี้มันมาห้องนี้ไม่ได้ แล้วมันยืนโอ้โหยืนแบบยืนดักเลยอะ
อยู่ที่ไหนลองเดินกลับมาเดี๋ยวก็รู้ มารับกันหน่อยสิ
แล้วไอ้นี่
อุ้ย
โอ้โห
สามตัวเลยเหรอ มันมีกันสามตัวเลยอะ
อันนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะ
โอ้โหพี่ตรงตรงนี้มีสองเลย
โอ้โหจิบหาย
มีสองเลยอะ
ไปเถอะ
จะสู้ไงล่ะเนี่ย
เชี่ย ผมโดนแน่โดนเซตยอมมาไม่กลัวหรอก
อุ้ยอีกแล้วมันตามมันเดินตามมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่มันเดินตามเลยไง แล้วมัน เราสามารถจุกได้นะ
ปึ๊บ
เฮ้ยผมได้กุญแจแมงมุมแล้วมาได้เวลา เฮ้ย ประตูแมงมุมเอ้ยไอซุปมันทำให้เราวิ่งวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห
มันดักเลย
สองตัว
โอ้จีสิ
กระสุนปืนพก รีโหลดกระสุน มา มึงอยากสู้กูใช่ไหม
Open Spider Door เปิดประตูแมงมุม
เจอกู ไปแล้ว
แจ็คสัน ฟอร์แจ็คสัน get the key
มา
เรเดนแจ็คสันประตูแมงมุมอยู่ตรงไหน
มา มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคไปไปไป
มา เปิดโอเคเรียบร้อย
โอ้กระสุนปืน
โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ออนไม่นะมันมีอีกตัวอยู่ในนี้
reload กระสุนเดี๋ยวห้องประจำการ
เราต้องฆ่ามัน
ยิงเรื่อย
โอ้โหมีอีก
ยิง
ออนมันมีอีกโอ้โหมันมาแล้ว โอ้โหสามตัวอยู่ใน อยู่ในที่แห่งนี้สามตัวโอ้โห
เราหมดมัน
ใช่เราต้อง เราต้อง เราต้องหนี
เราต้อง
ไม่
หากุญแจ
โอ้โหผมโดนแล้วไปกันเถอะ โอ้โหมัน ดักข้างหน้าเลยว่ะไปเลย โอเคตอนนี้ผมเข้ามาในห้องอะไรไม่รู้นะ โอ้โหกระสุนเต็มเลย เสร็จเสร็จเสร็จโจร
เอื้อ
มา
เอื้อตาย
ทีวีมีเลขศูนย์นะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ
ไปห้องประตูสไปเดอร์แมน
โอ้
โอ้ยรถไถเนี่ย
ยิงเลย
มันคือไอ
มันตาย
สวยครับ
เออนั่นแหละฆ่ามันเลย
มันมันจะฟื้นไหม
ล้างล้างไม่ฟื้นไม่ฟื้น เหมือนเราต้องเราต้องยิงมันให้ตายนะ
วัว วัว วัว
โอเค
เออผมอยากได้กระสุน
ไม่มีแล้วโอ๊ย
หาหา หาเรื่อยๆมามาล่อนมาล่อนมาล่อนมา
กระสุนผมหมด
ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่เข้าหัว หนีเลยหนีได้หนีได้
ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
มา มา ถอยก่อน
กระสุนผมหมด
มันตามมันตามใครไป
ผมเหลือนัดเดียวโอ้โห
เออ
พี่เหลือนัดเดียวน้องชาย
ใครมีทราย
น้องผมโดนเซตหยอไปแล้วเดี๋ยวผมเอาจังหวะนี้แหละวิ่งหนีเลยไป
วิ่งคือกันแล้วจังหวะนี้
มีใครมี ทรายเหลือไหม
ผมมีกระสุนละ
ใส่เลย
มา
ทางตัน
เจอ มา
โอ้สาย
มา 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 อุ๊ยมันมันทางตันไม่โอ้โหผมโดนสวบ วัวสวบไม่เนี่ยเอ้ยเอาพุงยันยานมึงออกไปได้แล้ว
ล็อกฟอร์มออเดอร์ออ
พุงยันยานของมึงออกไปโอ้โหเดี๋ยวนะตอนนี้เราไม่เหลือกระสุนแล้ว เราจะฆ่ามันยังไงดีเนี่ยเหมือนเราต้องหา pick lock pick lock จำได้จำได้ไอ้นี่อ่ะมันใช้ pick lock เปิด
ได้แล้วได้แล้ว
สักคน
เอานะเอานะ
โอเค
ผมมีชีพ
มา อามาแล้วเรียบร้อยมาเปิดแล้ว ยังไงต่อห้องนี้น่าจะมีอีก
เอาล่ะเราต้องปิดประตูไว้ด้วย
รับกุญแจจากชั้นใต้ดิน
อะไรอ่ะ โทรทัศน์อุ้ยนี่ ไงคนที่โดนตัด
Oh, thank God, this thing works.
มืออ่ะ
Dude, the brothers trapped me in the basement, man!
อยากได้ กระสุน
เฮ้ยพวกนายได้ยินฉันไหม
I managed to get away, but dude, there's someone, no, something down here with me.
มันส ปาวที่ไหนแล้วอ่ะ
And dude, I think it has the key.
ผมอยากได้ กระสุน
You gotta help me, dude, and quick!
อะไรอ่ะ
I don't know how much longer I can... Wait! Dude, we can talk about this!
โอ้โห ชิบหายแล้ว
อะไร
เขากำลังจะบอกวิธีให้เราออกมาจากที่นี่เหมือนจะบอกว่าให้เราหากุญแจแล้วก็ออกไปจากที่นี่นะประมาณนั้นแหละ
กุญแจอยู่ชั้นใต้ดินหรือเปล่า
เออน่าจะประมาณนั้นแหละ
และชั้นใต้ดินอยู่ตรงไหน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอตรงนี้
เอ้ยนี่ไงชั้นใต้ดิน
ประต
มันไงู
เอ่อตะขาบ
ข้างล่างนี่มี
เฮ้ยรูปปั้นคืออะไรอ่ะ
มือ
อันนี้คืออะไรวะอ่านว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ช่างมันเถอะ
เอาละมืดมากฮะ
ประตูรูปมือแล้วข้างล่างนี่ก็คือโคตร
โอ้
โคตรจะมืดแล้วอะไรเนี่ยมี cutscene ด้วย
ออนอยู่ไหมออน
ทุกคนอยู่ใน cutscene หมดใช่เลย
อ๋อนไม่ได้อยู่ใน cutscene นะตอนนี้
ใช่เลยมาเกิดอยู่ไหนวะเนี่ย
Thank you for pay
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
ใช่
เหมือนเราลงไปชั้นใต้ดินแล้วก็จบเลย cutscene ตรงนั้นเลย
Thank you for
แล้วก็น่าจะมีภาคต่อนะเออ น่าจะมีภาคต่อนะครับใครที่ชมมาจนถึงตอนนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบอกเลยว่าคลิปยาวมากขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ